สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เดือนมีนาคมนี้ โชคทางการงานการเงิน โชคทางการมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยดีใช้ได้เลยนะคะ เพียงแต่เดือนมีนาคมนี้ชีวิตต้องสู้หน่อยนะคะ แต่สู้แล้วสำเร็จ สู้แล้วดี มีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีด้วย สู้แล้วผู้ใหญ่เจ้านายก็จะเห็นคุณค่าให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเดือนนี้นอกจากจะมีดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังมีพระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณ ไปจรอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะคะ พระอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุกัน แต่ในเมื่อเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ความร่วมไม้ร่วมมือการสนับสนุนต่างๆจากผู้ใหญ่เจ้านายจากคนรอบข้าง มันก็ออกจะร้อนๆอยู่สักหน่อยนะคะ ก่อนจะตกลงอะไรกับใคร ก่อนจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดี มันก็อาจจะต้องมีคอนฟลิกต์บ้าง ต้องมีการทำความเข้าใจกันก่อนบ้างนะคะ หรือในบางเคสที่หนักๆหน่อยก็อาจจะต้องมีการวัดพลังกันก่อนนะคะ การงานที่ทำถึงจะมีผลสำเร็จ มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี เพราะยังไงซะคนราศีสิงห์ก็ยังมีดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชค คุมเกมอยู่ในภพสุภะนะคะ ซึ่งเป็นภพของโชคลาภความสำเร็จ ทำให้สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ ไอเดียหรือโครงการอะไรที่คุณคิดจะริเริ่ม ที่คิดจะทำเนี่ย ขอให้ทำออกมาเถอะค่ะ มันก็มักจะมีผลสำเร็จ มีผลตอบรับที่ดีตามมาในที่สุดนะคะ แต่การงานปัจจุบันที่ทำอยู่เนี่ย มันก็ต้องมีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการต่อยอดเพิ่มเติมบ้างนะคะ อย่าให้มันตกเทรนด์ ตกยุค ตกสมัยไป ในเมื่อตอนนี้มีดาวมฤตยู คุมพื้นที่อยู่ในภพกัมมะ การงานของคุณมันก็ต้องปรับให้ทันยุคทันสมัยเข้าไว้นะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้าที่เข้าทาง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนด้วยตัวเอง การงานในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะเจอจุดพลิกผัน มีโอกาสที่จะเจอเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเปลี่ยนอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าคุณเปลี่ยนเองมันจะง่ายกว่านะคะ จะราบรื่นกว่าด้วย ถ้ารอให้มีเรื่องก่อนแล้วค่อยปรับค่อยเปลี่ยน มันจะทำให้เหนื่อยแล้วมันก็จะทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ เดือนมีนาคมนี้โชคทางการงานเนี่ยมันมักจะมาจากผู้ใหญ่เจ้านาย มักจะมาจากคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ดังนั้นถ้าจะให้ดีแล้วก็ขอให้หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย หมั่นเข้าหาลูกค้าคู่ค้าเข้าไว้นะคะ จะเสนองานขายงาน จะขออนุมัติงาน จะทำการงานอะไรก็ขอให้เป็นฝ่ายรุกนะคะ นำเสนองานไปก่อน มีเป้าหมายอะไรก็ขอให้ลุย ขอให้นำหน้า เสนองานขายงานเปิดประเด็นไปก่อนเลยนะคะ แล้วจะมีโอกาสได้งานใหญ่ โครงการใหญ่ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนท่านที่ทำกิจการส่วนตัวทำอาชีพอิสระ หรือเป็นคนค้าคนขาย ก็ขอให้หมั่นทำการตลาด ทำออนไลน์ เน้นโซเชียลให้มากขึ้นนะคะ เดือนมีนาคมนี้เป็นฝ่ายรุกเข้าไว้ การงานการเงิน มันถึงจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าที่ดีตามมานะคะ เดือนมีนาคมนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนศุภะแล้วก็ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะ ดาวคู่มิตร จับมือร่วมราศีกันเกือบตลอดทั้งเดือนนะคะ โดยที่ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอังคารยังได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ ร่วมกับดาวศุกร์ดาวคู่มิตร อยู่ในภพอรินะคะ ก็ทำให้เป็นช่วงที่สู้แล้วดี สู้แล้วชนะนะคะ สู้แล้วก็มีโอกาสได้งานใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา หรือไม่งั้นก็ทำให้ชื่อเสียงดี ลูกค้าเข้างานเข้ารัวๆนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอังคารกับดาวศุกร์จะเข้าไปอยู่ร่วมราศีกันในภพปัตตนิเล็งกับลัคนานะคะ ก็ทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีทั้งดาวคู่มิตรคือดาวอังคารกับดาวศุกร์และดาวคู่ศัตรูคือดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่นะคะ มีทั้งดาวคู่มิตรและดาวคู่ศัตรูเล็งลัคนาแบบนี้ ก็ทำให้การงานเนี่ยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีขึ้นกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย อาการร้อนที่นั่งที่อยู่ อาการของการที่มันจะต้องวัดพลังกันมันจะมีเยอะกว่า ก็ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมี harmony มากกว่า มีความสมดุล มีความราบรื่นในการร่วมไม้ร่วมมือกับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ เพียงแต่การติเพื่อก่อเนี่ยมันก็จะยังมีอยู่ต่อไปตลอดทั้งเดือนนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมนี้ถ้าอยากให้การงานราบรื่นก็ต้องระวัง เรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้างนะคะ เดือนมีนาคมนี้ถ้าใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดี ใช้คำพูดดีๆ ใช้มัทุรสวาจาเป็นใบเบิกทาง การงานก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเรื่องที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรม หลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทาเอาไว้นะคะ ราหูอยู่ในภพมรณะแบบนี้ ถ้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องประเภทนี้ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย จะเรียกความซวย เรียกความเดือดร้อนเข้ามาหาตัวได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เดือนมีนาคมนี้โชคทางการเงินเนี่ยมาจากการงานกับมาจากผู้ใหญ่เจ้านายเป็นหลักนะคะ หรือท่านใดที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะๆ คนค้าคนขาย การงานก็จะดีผลตอบแทนดีด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสดีมีช็อตเด็ดให้ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพียงแต่เดือนนี้ก็อยากจะให้ใส่ใจรอบคอบในเรื่องของการเงิน เรื่องของรายจ่าย เรื่องของการลงทุนกันให้มากๆด้วย เพราะว่าเดือนมีนาคมนี้ดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะของคนราศีสิงห์เนี่ยไปหลบอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนนะคะ หลบอยู่ดวงเดียวไม่พอ ยังไปร่วมราศีกับราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรูอีกด้วย ก็ทำให้การเงินในเดือนนี้มีเกณฑ์ทุกขลาภ มีเกณฑ์หมุนเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ การเงินเดือนนี้ก็เลยจะมีที่มาที่ไป ดังนั้นต้องเก็บให้ดีๆ บริหารการเงินกันให้ดีๆด้วยนะคะ เดือนมีนาคมนี้ขอให้ระวังเรื่องความเสี่ยงกันให้มากด้วยนะคะ จำกัดความเสี่ยงให้ดี บริหารความเสี่ยงกันไว้ด้วยนะคะ อะไรที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงเกินไป รับไม่ไหวจริงๆ ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะคะ ถ้าไปฝืนทำผิดพลาดขึ้นมา ระวังจะเสียหายหนักเอาได้ ในเรื่องของการลงทุนจะทำการงานอะไรก็ขอให้รอบคอบให้มากไว้ก่อนนะคะ จะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร จะเจรจาการงานการค้ากับใคร ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวัง เช็คเงื่อนไข เช็คข้อตกลง เช็ครายละเอียดของสัญญาให้ดีนะคะ เช็คความถูกต้องของเอกสารให้ดีด้วย ระวังจะเสียเปรียบในเรื่องของการงานการเงินเราได้นะคะ นอกจากนี้ก็ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจเอาไว้บ้างนะคะ เพราะเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีปัญหาการเงินกับหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการค้า ลูกค้าคู่ค้า หรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่นะคะ ก็อาจจะถูกคุมเข้มในเรื่องของงบประมาณได้นะคะ แล้วก็เดือนนี้ขอให้ระวังจะมีเหตุให้เสียเงินจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย เรื่องของการเงินขอให้ใจแข็งๆไว้หน่อยนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของการเงินการลงทุนด้วย ระวังจะใจอ่อนในเรื่องของการเงินได้ เป็นเดือนที่ไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะ ระวังจะได้คืนยาก แล้วก็ไม่ควรจะเซ็นสัญญาค้ำประกันให้ใครด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะ และที่สำคัญเลยเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งต้มตุ๋นรูปแบบต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังจะหลงเชื่อคนผิด เดี๋ยวจะทำให้การงานการเงินเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภในเมื่อปี หกเจ็ด นี้ ราหูเทพแห่งการเสี่ยงโชคไปอยู่ในภพมรณะซะแล้ว ปีนี้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันก็เลยจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ และเดือนมีนาคมนี้ ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะก็ยังไปจรอยู่ในภพมรณะอีก ทำให้เดือนมีนาคมเนี่ยมีดวงทุกขลาภอยู่ด้วยนะคะ การเงินมีที่มาที่ไป ดังนั้นเดือนมีนาคมนี้เน้นการงานก่อนเนี่ยชัวร์ที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เล่นขำๆเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความชุ่มชื่นหัวใจดีกว่า เลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนะคะ และถ้าโชคดีได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วยนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพสุภะที่เป็นภพของความดีงาม เป็นภพของความเจริญงอกงามแบบนี้ หมั่นทำบุญสร้างกุศลกันไว้นะคะ การงานจะได้เจริญก้าวหน้า เรื่องของการทำบุญเนี่ยเน้นทำถี่ทำบ่อยทำน้อยๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรขอให้เน้นความสม่ำเสมอจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำด้วยจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลทำด้วยใจบริสุทธิ์จะได้บุญมากที่สุดค่ะ สำหรับสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ในเมื่อมีราหูจรอยู่ในภพมรณะแบบนี้ตลอดทั้งปีหกเจ็ดนี้ก็อยากจะขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร แล้วก็ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากๆด้วยนะคะขับรถก็อย่าใจร้อนระวังจะเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากของมีคมอุบัติเหตุจากสัตว์มีพิษ แล้วก็จะเดินเหินก็ระวังกันสักหน่อยนะคะระวังจะตกจากบันไดหรือตกจากที่สูงกันได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ขอให้ทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส รักษาอารมณ์ให้ผ่องแผ้วผ่องใสเข้าไว้นะคะแล้วก็ระวังเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศข้ออักเสบ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ระวังเรื่องของความเครียดความดันปวดหัวปวดตาไมเกรนกันไว้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ปีหกเจ็ดนี้ก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ดาวเสาร์เนี่ยจรเล็งลัคนาอยู่ ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ไม่ดีในเรื่องของความรักอยู่แล้วเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลยต้องใส่ใจกันให้มากๆหน่อยนะคะสำหรับคนไม่โสดคนมีคู่แล้วเนี่ยต้องดูแลความสัมพันธ์ให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มีดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูจรเข้ามาเล็งลัคนาอยู่ด้วยอีกดวงหนึ่ง เรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ต้องดูแลความรู้สึกของกันและกันให้ดีนะคะแล้วก็ใส่ใจเรื่องการสื่อสารหมั่นเติมความหวานหมั่นหยอดความหวานกันไว้นะคะบรรยากาศในบ้านมันจะได้ดีได้น่าอยู่นะคะ แล้วก็เดือนนี้ระวังจะมีปัญหากันในเรื่องของการเงินเอาไว้บ้างนะคะจะใช้จ่ายอะไรก็ปรึกษากันให้ดีๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ระวังเรื่องของการออกนอกลู่นอกทางเอาไว้บ้างระวังจะมีปัญหาจากมือที่สามเข้ามาได้นะคะ ท่านใดที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่ข้างนอกโดยที่คนที่บ้านไม่รู้เนี่ยระวังเรื่องแดงขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาการเงินตามมาทีหลังได้นะคะ ส่วนคนโสดท่านใดที่คิดจะเริ่มความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะมันจะออกหวานๆขมๆหน่อยเพราะเดือนนี้จะมีทั้งดาวคู่ศัตรูดาวศุกร์และดาวเสาร์ แล้วก็มีดาวคู่มิตรคือดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ร่วมราศีกันในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาอยู่นะคะ ภพปัตตนิเนี่ยเป็นภพของความรักความสัมพันธ์ในเมื่อมีทั้งดาวคู่ศัตรูและดาวคู่มิตรอยู่ด้วยความรักในเดือนนี้มันก็เลยจะหวานๆขมๆปนๆกันไปนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เน้นการงานก่อนดีกว่านะคะเอาความรักเป็นสีสันเป็นแรงบันดาลใจเอาไว้ช่วยเพิ่มแรงเพิ่มกำลังใจในการทำงานนะคะการงานก็จะรุ่งกว่าด้วยส่วนเรื่องของความรักก็ดูกันต่อไปอีกสักนิดนะคะ แล้วก็เดือนนี้ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะระวังในเรื่องของการถูกหลอกลวงความรักหลอกลวงเงินทองไว้บ้างเดือนนี้นี่มีเกณฑ์เสียเงินเพราะเพศตรงข้ามอยู่ด้วยนะคะขอให้ดูแลตัวเองกันให้ดีๆด้วย เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ และตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟแพน ก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใดนะคะ ใช้ระบบ Super Thanks ได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ